มหาสารสูตรครั้งนั้นพระมหาสารคนหนึ่งเป็นคนปอนนุ่งห่มปอนเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคอย่างที่ประทับสนทนาปราศัยกับพระผู้มีพระภาคครั้นผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งพระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับพระมหาสารนั้น ผู้นั่งณนะที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วว่าดูกอรพรามทำไมท่านจึงเป็นคนปอนนุ่งห่มก็ปอนพรามมหาสารกราบทูลว่าข้าแต่ท่านพระโคดมพวกบุตรของข้าพระองค์สี่คนในบ้านนี้คบคิดกันกับภรรยาแล้วขับข้าพระองค์ออกจากเรือนดูก่อรพรามถ้าอย่างนั้น ท่านจงเรียนคาถานี้แล้วเมื่อมูมาหาชนประชุมกันที่สภาและเมื่อพวกบุตรมาประชุมพร้อมแล้วจงกล่าวว่าเราชื่นชมและปรารถนาความเจริญแก่บุตรเหล่าใดบุตรเหล่านั้นคบคิดกันกันกบภรรยาลุมว่าเราดังสุนัขรุมเห่าสุกรเขาว่าพวกมันเป็นอสัตบุรุษลามก ร้องเรียกเราว่าพ่อว่าพ่อพวกมันประดุดยักษ์แปลงเป็นบุตรมาละทิ้งเราผู้ล่วงเข้าปัดฉิมไวไวพวกมันกำจัดคนแก่ไม่มีสมบัติออกจากที่อาศัยกินดังม้าแก่ที่เจ้าของปล่อยทิ้งฉะนั้นบิดาของบุตรพานเป็นผู้เท่าต้องขอในเรือนผู้อื่นได้ยินว่า ไม้เท้าของเรายังจะดีกว่าพวกบุตรที่ไม่เชื่อฟังจะดีอะไรเพราะไม้เท้ายัางป้องกันโคหรือสุนัขดูได้ในที่บืชยังใช้ยันไปข้างหน้าได้ในที่ลึกยังใช้อย่างดูได้พลาดแล้วยังยั้งอยู่ได้ด้วยอนุภาพไม้เท้าครั้งนั้นแลพรามมหาศาลนั้น เรียนคาถานี้ในสำนักพระผู้มีพระภาคแล้วเมื่อหมู่มหาชนประชุมกันในสภาและเมื่อพวกบุตรมาประชุมแล้วจึงได้กล่าวว่าเราชื่นชมและปรารถนาความเจริญแก่บุตรเหล่าใดบุตรเหล่านั้นคบคิดกันกับภรรยารุมว่าเราดังสุนัขรุมเห่าสุกรเขาว่าพวกมัน เป็นอาศัตบุรุษลามกร้องเรียกเราว่าพ่อว่าพ่อพวกมันประดุดยักษ์แปลงเป็นบุตรมาละทิ้งเราผู้ล่วงเข้าปัดชิมไวัว้พวกมันกำจัดคนแก่ไม่มีสมบัติออกจากที่อาศัยกินดังม้าแก่ที่เจ้าของปล่อยทิ้งฉะนั้นบิดาของบุตรพานเป็นผู้เท่าต้องขอในเรือนผู้อื่น ได้ยินว่าไม้เท้าของเรายังจะดีกว่าพวกบุตรที่ไม่เชื่อฟังจะดีอะไรเพราะไม้เท้ายังป้องกันโคหรือสุนัขดูได้ในที่มืดยังใช้ยันไปข้างหน้าได้ในที่ลึกยังใช้อย่างดูได้พลาดแล้วยังยั้งอยู่ได้ด้วยอนุภาพไม้เท้าลำดับนั้น พวกบุตรนำพรามหาสารนั้นไปยังเรือนให้อาบน้ำแล้วให้นุ่งห่มผ้าคู่หนึ่งคู่หนึ่งทุกๆุกคนพรามหาสารนัน้นถือผ้าคู่หนึ่งเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคอย่างที่ประทับสนทนาปราศัยกับพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ท่านพระโคดมข้าพเจ้าชื่อว่าเป็นพรามย่อมสแสวงหาทรัพย์สำหรับอาจารย์มาให้อาจารย์ขอท่านพระโคดมผู้เป็นอาจารย์ของข้าพเจ้าจงรับส่วนของอาจารย์เถิดพระผู้มีพระภาคทรงรับด้วยความอนุเคราะห์ครั้งนั้นพรามมหาสาลนั้นได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่ท่านพระโคดมภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนักข้าแต่ท่านพระโคดมภาสิทธิของพระองค์แจ่มแจ้งนักพระองค์ทรงประกาศธรรมโดยเอเนกปริยายดุดงายภาชนะที่คว่ำเปิดของที่ปิดไว้บอกทางแก่คนหลงทางส่องประทีปในที่มืดด้วยหวังว่าคนมีจักษุจักมองเห็นรูปได้ ข้าแต่ท่านพระโคโดมข้าพระองค์ขอถึงพระผู้มีพระภาคกับพระธรรมและพระภิกษุสงฆ์ว่าเป็นสารณะขอพระองค์จงทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสกผู้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสารณะตลอดชีวิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป